ผมขึ้นหน้าจอนี้รูปอะไรทราบไหมครับ before กับ after before คืออะไรฮะ before ก่อนการปรับเปลี่ยน เราไม่เปลี่ยนพฤติกรรม เรากินพวกโปรตีนเน่าเรากินพวกไขมันเน่า มันก็เป็นรูปก่อนก่อนนะฮะก่อนการเปลี่ยนแปลงคือ before แต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนอาหารใหม่ มันจะเป็นลำไส้ซีกขวามือซีกซ้ายมือที่ท่านมอง นะครับ เดาดิครับลำไส้ซีกไหนแข็งแรงลำไส้ซีกไหนที่เจ้าของป่วย ซีกขวาใช่ไหม เนี่ย ถ้าท่านเปลี่ยนลำไส้ท่านท่านก็ต้องเปลี่ยนอาหารที่กิน ไม่เปลี่ยนอาหารที่กินลำไส้มันก็เคลอะคลังแบบนั้นน่ะ แต่พอเราเปลี่ยนนี่ลำไส้เราเปลี่ยนวัดได้เลยนะส่องกล้องดูได้เลย เพราะฉะนั้นที่ผมมารณรงค์วันนี้นะฮะคือรณรงค์ให้เราเนี่ย เปลี่ยนตัวเอง เราจะเปลี่ยนอวัยวะเราได้เราก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหมฮะ ผิวหนังก็เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนหมด ลำไส้กระดูกชิ้นส่วนเราเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ไม่เจ็บป่วย เราจึงจะมีสิทธิ์เหลือสามคำนะฮะคือเกิดแก่ตาย แต่ถ้าเรายังเดิมๆหมดก็เกิดแก่เจ็บตายวนเวียนไปเป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งฮะที่อยากจะ แก้ข้อกังวล เพราะถ้าไม่แก้ข้อกังวลเนี่ยเราเปลี่ยนยาก เพราะว่าไอ้ความเชื่ออุปทานที่เกิดจากการกินเนื้อสัตว์มาก กินนมเยอะเนี่ยมันฝังมานาน ฝังจนเป็นเป็นเอ่อเป็นถือว่าเป็นเรื่องจริงไปเลย อุปทานจะเป็นเรื่องจริงไปเลย เพราะว่าเราเห็นมากบตา เด็กรุ่นใหม่เนี่ยสูงใหญ่กว่าพ่อแม่ไหมฮะ สูงสูงกว่าเยอะไหม เยอะบางคนคืบหนึ่งบางคนศอกหนึ่งเลย เพราะลูกเรากินนมเยอะกินเนื้อสัตว์เยอะ เราก็เลยละทิ้งมันไม่ได้ ยังไงก็ต้องเอาลูกตัวโตไว้ก่อนตัวสูงไว้ก่อน แต่จริงๆแล้วเรื่องราวจริงๆเกิดอะไรขึ้น ในอดีตเนี่ย เหตุที่รุ่นพ่อแม่เราตัวเล็ก เพราะอะไรทราบไหมครับ ท่านเป็นโรคขาดโปรตีน ทำไมในอดีตคนไทยเป็นโรคขาดโปรตีนครับ เพราะว่าจน กับข้าวเนี่ยมันราคาแพง เราจึงต้องเลี้ยงครอบครัวด้วยอะไรเป็นหลักครับ ด้วยข้าว ครอบครัวหนึ่งลูกห้าคนพ่อแม่อีกสองเป็นเจ็ด กับข้าวมีสามจาน ลูกๆต้องถูกผลักดันให้อิ่มด้วยข้าว จึงเกิดคำพูดว่าอะไรฮะกินกับข้าวมากแล้วเป็นอะไรฮะเป็นตาลขโมย ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดคงรู้แล้วนะฮะ ไอ้ที่ตาลขโมยนี่คือการกินข้าวเยอะกินน้ำตาลเยอะไอ้นั่นนะพุงโลก้นปอด ไอ้พุงโลก้นปอดจริงๆเนี่ยเกิดจากการขาดกับข้าว แหล่งโปรตีนก็คือกับข้าว แต่พอมายุคสมัยจอมพลสฤษดิ์ เราเปิดประเทศ ฝรั่งก็ยัดเยียด ความเชื่อเข้ามา ฝรั่งมาจากยุโรปพวกนี้เขาขายนมเป็นหลัก อเมริกาก็ขายเนื้อเป็นหลัก ก็ต้องเชิดชูนมกับเนื้อ ว่าเป็นโปรตีนที่ดีมากกว่าโปรตีนจากพืชโปรตีนจากอย่างอื่นๆแล้วมันก็ถูกเข็นผ่านตำราที่อาจารย์หมอเราก็ไปเรียนจากประเทศพวกนี้มา มันก็สร้างความเชื่อเรื่องโปรตีนวิเศษขึ้นมาคือโปรตีนจากเนื้อกับนม นะฮะ แม้ทั้งไขมัน น้ำมันมะพร้าวก็ถูกเตะตกขอบไปเลย นะครับก็ต้องกินน้ำมันถั่วเหลือง ซึ่งในเวลาต่อมามันถูกพิสูจน์เดี๋ยวผมจะไปบอกไปช่วงบ่าย ว่าเราว่าเราต้องปรับภาวะการกินยังไงใหม่นะครับ เอาข้อเท็จจริงเป็นหลัก เอาระบาดวิทยาเป็นหลัก ไม่ใช่เรื่องความเชื่อเป็นหลักแล้วนะครับ ต่อนะฮะ ในการที่ มันจะสูงใหญ่เนี่ยได้แค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรฮะ ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมและอาหาร ขอให้เราเพียงกินพืชที่ถูกต้อง ในจำนวนที่มากพอ เราจะสูงใหญ่ได้ตามพันธุกรรม นะไม่ต้องจำเป็นต้องได้รับโปรตีนจากสัตว์เลยก็ได้ สัตว์กิน สัตว์ที่ตัวสูงที่สุดในโลกเนี่ยคืออะไรครับ ยีราฟใช่ไหมฮะ ยีราฟเคยได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์ไหมครับ ไม่เคยได้เลยมันกินแต่ใบไม้ใบหญ้า สัตว์บกที่ตัวใหญ่ที่สุดคืออะไรครับ คือช้าง ช้างมันเคยกินเนื้อสัตว์ไหมครับ เคยเห็นช้างตัวแคะเหมือนคนมีไหมฮะ ไม่มี ยกเว้นช้างช้างช้างป่วยผิดประเภท เอ่อช้างเอเชียกับช้างแอฟริกาใครตัวใหญ่กว่ากันพอมีความรู้ไหม แอฟริกานะใหญ่กว่าช้างเอเชียแบบ พี่พี่ใหญ่กับน้องเล็กเลยอ่ะ ถ้าเราพยายามให้ช้างเอเชียกินอาหารเยอะๆมันจะเป็นช้างตัวใหญ่สูงใหญ่หรือช้างอ้วนครับ ช้างอ้วน เพราะฉะนั้นเมื่อถึงภาวะหนึ่งที่พอแล้วไม่ต้องส่งเสริมแล้ว ปัจจุบันนี้คนไทยต้องเบรกแล้วฮะ เราได้โปรตีนพอยังครับปัจจุบันเนี้ย พอแล้ว ที่ได้จากนี้ไปจะเป็นอะไรฮะเป็นไขมันจะพอกเป็นไขมันแล้วโปรตีนนะ เพราะฉะนั้นมนุษย์คนไทยไม่ต้องกลัวขาดโปรตีนแล้วต้องปรับชนิด นะเราไม่เป็นประเทศยากจนที่ขาดโปรตีนอีกแล้วแต่เรากำลังกินโปรตีนผิดตัว เป็นการกินโปรตีนเพื่อก่อโรค แล้วต้องปรับภาวะลงด้วย เพราะทำไมต้องปรับทราบไหมครับโปรตีนมันเป็นอาหารอร่อย ไม่ต้องส่งเสริมนะครับท่านหากินได้เองเลย แต่พวกอาหารแข็งแรงพวกพืชผักเป็นอาหารที่ไม่อร่อย ต้องส่งเสริมให้กิน ตอนนี้อุปสรรคก็มีมากมาย ก่อนจะเรียนรู้เรื่องอุปสรรครู้รู้ข้อเท็จจริงก่อนนะครับ การกินพืชที่ดีที่สุด ลองลองลองเดาแล้วคิดเองก็ได้ เราควรกินพืชปรุงสุกหรือพวกพืชสดครับ พืชสดนะฮะ ไม่กล้าตอบแต่เพราะบางคนกลัวฮะ พืชสดมีอะไรน่ากลัวครับ ความสกปรกใช่ไหมฮะ ยาฆ่าแมลง เชื้อโรคพยาธิเต็มไปหมดเลย ทำให้เรากินพืช สดน้อยลง แล้วพอไปกินพืชปรุงสุกเกิดอาการติดใจอีกคืออะไรครับ มันอร่อยขึ้น อร่อยจากเครื่องปรุง อร่อยจากน้ำปลาผงชูรสน้ำตาล เราเลยกินพืชปรุงสุกมากขึ้นเรื่อยๆเมนูเมนูพืชสดก็ลดลง ทำให้คนไทยไม่ได้อาหารยาธรรมชาติ ในพวกพืชสดกับพืชสุกด้วยความร้อนเนี่ยมันมีความแตกต่าง ผมเลยยกตัวอย่างหอมหัวใหญ่ให้ดูนะครับ หอมหัวใหญ่เนี่ย เราไปซื้อที่ตลาด แม่ค้าอำนวยความสะดวกตัดรากตัดใบ ให้เราพร้อมกิน ผมแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกซื้อมายังไม่ทำอะไรครับ ปล่อยมันไว้สดๆแบบนั้น สามวันเกิดอะไรขึ้นครับกับหอมหัวใหญ่ มันงอกรากกับใบ แต่อีกสองหัวข้างล่าง ซื้อมาแล้วต้ม แต่ยังไม่กินสังเกตดูสามวันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเน่า เพราะฉะนั้น พวกพืชผัก ที่ถูกความร้อนแล้วจนสุกแล้วเนี่ย มันก็เสียชีวิตนะฮะธรรมดา มันก็ต้องเน่าเปื่อยผุพังไป แต่ยามที่มันมีชีวิตอยู่เนี่ย มันมีสารสำคัญที่สำคัญมากเลย ที่จะทำให้ชีวิตมันอยู่รอด เพราะธรรมชาติกำหนดมาให้ กำหนดให้สิ่งมีชีวิตต้องสืบพันธุ์ฮะ จะตายไม่ได้ หอมหัวใหญ่กลัวตายไหมครับ กลัวฮะ เพราะถ้าไม่มีรากไม่มีใบนี่ตายไหม ตาย มันจึงต้องสร้างรากและใบใหม่ มันใช้อะไรมาสร้างครับ มันใช้สารสำคัญตัวหนึ่ง ที่เป็นตัวกระตุ้นให้สร้างรากและใบขึ้นมา เพื่อมาชดเชยรากและใบถ้าถ้าไม่มีมันตาย สารสำคัญตัวนี้มันเป็นโปรตีน แล้วมันแสนรู้มาก มันมาตามธรรมชาติเลย มันรู้ว่าตรงไหนต้องเร่งสร้างก่อนซ่อมก่อน มันเรียนรู้เลยว่า เมื่อรากและใบถูกตัดมันต้องสร้างรากและใบก่อน สารตัวนี้เป็นสารมหัศจรรย์ธรรมชาติซึ่งมีอยู่ในทั้งพืชและสัตว์ มันคืออะไรครับมันเป็นโปรตีนถูกทำลายด้วยความร้อนแล้วมันตายหมดเอนไซม์นะฮะ ไม่มีคำภาษาไทย คำภาษาไทยมันเป็นคำขยายความคือตัวเร่งปฏิกิริยาเคมี เพราะฉะนั้นขอทับศัพท์นะฮะทับศัพท์ว่าเอนไซม์ จำไว้ก็ได้ไม่เสียหลายนะครับ มันคือสารสำคัญที่มีอยู่ในร่างกายของพืชและสัตว์ มนุษย์เรามีไหมครับ มี คนเรามีเยอะด้วยฮะมีมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย ชนิด เพราะร่างกายมนุษย์นี่ซับซ้อนมหัศจรรย์ เรามีเอนไซม์เพื่อคอยเฝ้าระวังเลยครับ ร่างกายส่วนไหนเราทรุดโทรมต้องซ่อมแซมต้องสร้างใหม่มันสร้างเลย มันไปควบคุมการสร้าง ในพืชมีไหมครับมี เดาดิครับพืชกับคนใครเยอะกว่ากัน คนเยอะกว่า นะฮะ มนุษย์เราสร้างเอนไซม์ได้เองครับ สองพันเจ็ดร้อย กว่าอย่างตอนที่เราอายุน้อยๆ เป็นเด็กเป็นหนุ่มสาวเนี่ย เวลาเราเกิดแผลหายเร็วไหมฮะ กระดูกหักติดเร็วไหม เพราะเรามีพวกนี้เยอะและครบ แต่พอหลังอายุเท่าไหร่ฮะเราเริ่มสร้างได้ไม่ดีแล้ว จำเพลงยอดรักสลักใจได้ไหมฮะ อายุเท่าไหร่ยังแจ๋วครับ สามสิบยังแจ๋ว แต่พอสามสิบไปแล้วแจ๋วหลบแล้วครับ เพราะอะไรฮะเอนไซม์มันเริ่มลดลง มันเริ่มซ่อมตัวเองไม่ดี ความร่วงโรยเสื่อมโทรมเริ่มตามมา รวมทั้งภาวะเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บ โรค เอ็น ซี ดี มักจะเกิดหลังอายุเท่าไหร่ฮะ หลังเพลงยอดรักสลักใจ หลังสามสิบไปแล้ว เพราะอะไรครับเอนไซม์มันเริ่มไม่พอ ถ้ามันไม่พอเราต้องได้จากอะไรครับได้จากอาหาร แต่ในอาหารปรุงสุกมีเอนไซม์ไหมครับ ไม่มีเพราะมันตาย ทำไมมันตายครับความร้อนมันทำลายได้เพราะมันเป็นโปรตีน เพราะฉะนั้นถ้าอยากฟื้นฟู อยากแจ๋วอยู่นานๆ ต้องกินพืชสดหรือพืชปรุงสุกครับ พืชสด แต่นะฮะต้องหลีกเลี่ยงอันตรายให้ได้ วิธีที่ดีที่สุดในการกินพืชสดคือ ปลูกเอง ถ้าไม่ปลูกต้องล้างให้สะอาด ไปศึกษาทั้งสองวิธีเลยนะฮะทั้งวิธีปลูกเอง ตั้งชมรมก็ได้กลุ่มบ้านก็ได้ ปลูกแล้วแลกกันกินก็ได้ถ้ามันไม่หลากหลายพอ บ้านนี้ปลูกห้าอย่างบ้านนู้นปลูกห้าอย่างบ้านนี้ปลูกอีกห้าอย่าง สิบบ้านปลูกกันห้าสิบอย่างเลยครับ แล้วหมุนกันกินในสิบบ้าน รับรองครับมันจะไม่มีโรคไหนโผล่หัวมาได้เลย เพราะเรากินอาหารยาครบ